สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองตัวสูงนะคะ เป็นรถกระบะตัวท็อป 4 ประตูค่ะ Isuzu ดีแมค ปี 06 นะคะ ตัวสูงเป็นรถยนต์ตัวท็อประบบไฟฟ้า ราคา 149,000 บาทค่ะ ราคาเงินสดนะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เครื่องเกียร์ดี สภาพแบบเดิมๆ บอดี้สวยค่ะ ห้องเครื่องสวยคันหน้าสวยนะคะ ภายในกว้างสะอาดค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ สีสันรอบคันภายนอกยังดูดีนะคะทุกท่าน สี 70-80% นะคะ ดอกยางก็ยังหนาค่ะ ยังสามารถใช้งานกันได้อยู่ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ให้โทรอัปเดตสถานะของรถกันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ จะได้สะดวกต่อการนัดดูด้วยนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ